อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะก็มีภาพหลุดเนาะในส่วนของอัปเดตใหม่นะคะที่ทางนะคะของ CookieRunKingdom เนี่ยเหมือนจะมือลั่นกันเองนะคะ แต่ด้วยเหตุของชาวเน็ตอย่างเราๆนะคะ ก็แคปกันอย่างไวเหลือเกินนะทุกคนนะคะ ก็ต้นโพสต์เนี่ยจากโพสต์นี้เลยค่ะนะคะ ของทาง CookieRunKingdom นะคะ นี่อาจจะเซลขยายภาพนิดนึงนะทุกคนนะคะ ก็เป็นภาพนะคะจากทาง CookieRunKingdom นะ Official นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนะคะอัปเดตนะคะ วันที่ 14 เดือนนี้นะทุกคนนะคะ ก็เหมือนจะมือลั่นไปนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางต้นโพสเนี่ยก็ได้ลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของ อาณาจักรนะคะคิมไม่ใช่คิมคอตเต็นนะอาณาจักรนะคะสาธารณรัฐแคมนะคะ เนาะคิมคอตเต็นก็คือท่านกงสุลของเราเอง ซึ่งตัวใหม่นะคะที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวของ คุณคุกกี้หอยนางรมนะคะ คือแบบมีความฮาหรูฮาหลาแล้วแบบ costume ปังแน่นอนทุกคนนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ จะมี new นะคะคุกกี้นะคะสาย super epic นะทุกคนนะคะไม่เป็นแบบ super epic เหมือนคิมคอตเต็ดนะคะนี่หอยนางรมเนาะแล้วก็จะมี 7 skin ใหม่นะคะของ costume เนาะแล้วก็มี เกี่ยวกับบ้านคุกกี้นะคะที่เป็น2 skin เนาะน่าจะปรับนะคะให้เข้ากับในส่วนของ สาธารณรัฐแคมนะคะ แล้วถ้าทุกคนดูฉากหลังนะคะ ฉากหลังมีความอลังการมากไม่แน่นะคะ skin ที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะมีความหรูหราแบบฉากหลังก็ได้ทุกคน เพราะลองสังเกตดูนะคะว่า ของคุณหอยนางรมเนี่ยจะมีความแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ chapter 2นะคะขององค์2เนี่ยก็มาเช่นกันนะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหลุดจากทาง Official เองเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถ confirm ได้เลยว่ามาแน่นะคะ ในวันที่ 14 เดือน 6 นี้ทุกคนก็อย่าลืม สะสมนะคะในส่วนของเพชรเก็บไว้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ส่วน skill นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เราต้องรอทางของ teaser เนาะที่เขาจะปล่อยออกมาให้เราได้ดูกันนะคะ ส่วนคุกกี้รสหอยนางรมเนี่ยก็จะเป็นสาย support นะคะ อยู่แนวหลังสุดนะ จะมาดูกันนะคะว่าน้องแกะกับน้องเอแคของเราเนี่ยจะมีคนนะคะ โค่นแชมป์หรือโค่นล้ม2ตัวนี้ได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นสาย support ที่แกร่งมาก ทีม support เราคือแกร่งมากทุกคนนะคะ ก็เลยบอกว่าเอ้ยอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยในทีมหรือเปล่านะคะ แล้วมีความเก่งแค่ไหนเนาะน่าใช้งาน มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งการสุ่มของเขาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมหรือจะเป็นตู้สุ่มนะคะ เราต้องรอดูกันอีกทีนึงด้วยเนาะทุกคน เพราะว่าเหมือนถ้าให้อิงของครีมคอตเตจเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์นะคะ ที่เราเนี่ยจะปลดตราเนาะทั้ง 9 ตานะคะ ถ้าแบบใครที่แบบเน้นการันตีนะคะ เพื่อที่จะรับส่วนของครีมคอตเตจจะเป็นตู้นะคะ ก็มี rate drop ออกมามั่งแหละตู้สุ่มนะคะ แต่ว่าค่อนข้างน้อย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณหอยนางรมของเราเนี่ย จะเป็นในแนวไหนนะคะ คือจากที่ดู skin เซฟว่าค่อนข้างชอบมากนะคะ ทีมนี้มันจะมีสีเนี่ยจะเป็นโทนแบบ เป็นโทนเย็นนะคะ มีความแบบ อุ่นๆ มีความครีมด้วยนะทุกคนนะคะ แบบ สีเขาที่เขาทำมาค่อนข้างสวยมากๆเซฟค่อนข้างชอบตัวนี้นะคะ คือจากการเล่นสีเนี่ยเซฟชอบโทนนี้มากๆเลยเนาะทุกคน แล้วก็พูดถึง costume ค่ะ แน่นอนค่ะ เซฟว่านะเอสเปรสโซ่กับมาร์แลนด์เนี่ยสองตัวนี้ต้องมี skin มาอย่างแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร ส่วนหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าตัวของเอสนะคะเอสเปรสโซ่ของเราเนี่ยแล้วก็มาร์แลนด์นะคะ มีเขาเรียกไงเหมือนจุดเริ่มต้นเนาะหรือเมืองของเขาเนี่ยอยู่ที่สาธารณรัฐแคมนะคะ หรือเขาแบบ ก็จะเป็นสาธารณรัฐนี้แหละทุกคนนะคะเซฟเลยคิดว่าเฮ้ย skin ของเขาเนี่ยอาจจะมีความหรูหราขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะตัวนี้เป็นข้อสงสัยเนาะแล้วก็7 skin ที่เข้ามาใหม่นะคะ รับรองความหรูหราได้อย่างแน่นอนเลยทุกคน เพราะว่าถ้าสังเกตคิมคอตเต้นะคะกับคุณหอยนางรมเนาะก็จะเห็นนะคะว่าชุด costume มีความอลังการ หรือในส่วนของการเปิดเกมนะคะที่หน้า login ของเรา ทุกตัวนะคะฟินเซียก็ มีความหรูหราทางเครื่องแบบนะคะ ทุกคนมั่นใจเลยว่าปังแน่นอนนะคะ อย่าลืมเก็บลูกบาศก์ไว้สุ่ม skin ด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นคือเราอาจจะพลาดกันได้นะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็คิดว่าตัวใหม่ที่เข้ามาที่ confirm เนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเซฟให้ดูภาพแบบชัดๆกันเลยดีกว่า นี่ค่ะนะคะนี่ทุกคนนะคะ ลองดูฉากหลังนะเซฟว่าพ็อปของถ้าเกิดใครที่เป็นสายแต่งมือเนาะพ็อปของคุณหอยนางรมที่เข้ามาเซฟว่าน่าจะแบบมีความสวยงามมากนะคะ ทหารอาจจะเป็นมอนนะคะ ในด่านที่เราจะเจอนะทุกคนนะคะ คิดว่า episode ถัดไป 15-16 เนาะคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เข้ามา ช่วงนี้หรือเปล่าอาจจะยังไม่เข้ามาช่วงนี้หรือเปล่าเนาะต้องรอดูกันนะคะ แล้วก็จะมีคุกกี้อีกตัวหนึ่งมาคู่กันหรือเปล่าอันนี้นี่เซก็สงสัยเหมือนกันนะเพราะเหมือนกับพวก Legendary นะคะ มันก็ชอบมีคุกกี้อะไรที่เข้ามาคู่พร้อมกันอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นตู้สุ่มกับตู้กิจกรรมนะคะ ส่วนของคิมคอตเต็มันก็มาคู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้นะคะก็ อาจจะมีตัวที่มาคู่ได้นะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะว่าจะมาคู่กับตัวไหนนะคะสำหรับใคร ที่เป็นเมนนะคะของหอยนางรมเนี่ยก็สามารถหลอกกันได้เลยค่ะเซคิดว่าจากหน้าโหลดเนี่ยที่อยู่กันข้างบนเยอะๆใช่ไหมหน้าโหลด feel หน้าโหลดเนาะเซว่านะคะน่าจะมากันครบเซตเลยเนาะแต่ต้องดูว่าแบบจะมาอีกทีกันตอนไหนนะคะ เอาละค่ะหวังว่าทางเกมเนาะอาจจะไม่ได้แกล้งเรานะคะที่แอบปล่อยภาพหลุดนะคะออกมาก่อนนะทุกคนนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามนะคะในส่วนของ teaser กันอีกหนึ่งทีนะคะว่าเอ้ย skill เป็นยังไงอะไรเข้ามาบ้าง costume skin ใหม่ปังแค่ไหนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณชาวเน็ตเนาะทุกคนด้วยนะคะที่ cap กันมาได้อย่างทันนะคะแล้วก็ทางช่องของ PK Form นี่คืออัปเดตแบบเร็วมากนะทุกคนนะคะก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเราก็ได้เห็นแล้วก็ได้ติดตามนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือคนไทย cap ทันอยู่แล้วเนาะแล้วก็แบบมีการกระจายข่าวไปอีกนะฉันที่ตื่นสายฉันอาจจะแบบพลาดข่าวนี้ได้นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แบบแชร์กันในกลุ่มสะบัดเลยนะคะเอาละค่ะก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราดู teaser กันเนาะว่าจะมาวันไหนนะคะ เดี๋ยวเซฟจะมาอัปเดตแล้วก็วิเคราะห์ skill กันอีกหนึ่งครั้งเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย